สวัสดีครับบิวเจตวัฒน์รักยุติธรรมครับปัจจุบันอายุ 24 ปีครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินอยู่วง VRV ค่าย iMe Thailand ครับผม
ความสวยเธอกันร้อย น่ารักก็ไม่น้อย Baby come to me I'm feeling the sunrise.
ช่วงนี้ก็อาจจะมีอีเวนต์งานที่ออกครับตอนนี้ค่อนข้างรู้สึกกังวลเวลาออกแดดครับก็อยากลองปรึกษาทางที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์วันนี้ก็เลยได้ปรึกษากับทางทีมงานนะครับก็เป็นโปรแกรม AURORA Bright ครับผมเพราะว่าช่วยในเรื่องให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ให้ผิวไม่หมองคล้ำด้วยครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรอดูกันเลยครับ ขาวใสขึ้นยังเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ผิวก็กระจ่างใสขึ้นตอนแรกผมรู้สึกว่าผิวผมหมองคล้ำแล้วก็ค่อนข้างผิวไม่ค่อยเท่ากันแต่พอทำเสร็จดูเลยครับว่าผิวมันเท่ากันหมดเลยครับแล้วก็ขาวใสมากๆนะครับผมใครนะครับอยากมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นลดรอยหมองคล้ำนะครับก็มาเจอกันได้เลยครับที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับแล้วก็ยังมีอีกหลายโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม